สวัสดีครับหัวหน้าต้อย ได้หยังกินครับหัวหน้ามื้อนี้
หอยครับ หอย วันนี้หอย
โอ้ หอยนำไฮ่นำนาเฮานี่แหละเนาะ
หอย
หอยเชอรี่เนาะ
เชอรี่นำไฮ่นำนาล่ะครับ
โอ้ ไปตึกปลาบ่ได้ อันปลาเจ้าเลยได้หอยวะนี่
เออ
เชอรี่ต้มแล้วมันมาได้นี่เนาะ
ครับ แล้วล่ะ
โอ้
มีสร้อยล่ะครับ
หอยน้ำถ้วยเพิ่นว่า อ๋อ
เออ
ห้วยทางแป๊น้ำถ้วยเพิ่นแหละนี่เนาะ
น้ำถ้วยพุ่นเด้ ห้วยลงน้ำถ้วยเด้
มันใหญ่เนาะ มันบ่คืออยู่ทุ่งนาบ้านเฮา มันบ่อ้วนปานนี้เนาะป้าเนาะ
หน่วยใหญ่ หอยห้วย หอยหยังมันใหญ่เด้
บ่คือหอยไฮ่นามันจักน้อยเนาะ มันจักจ้อย
จ้อยเด้
โอ้ ได้การหัวหน้า พุ้นน่ะ โอ้ ได้หลายปานนี้เจ้า
ก็พอได้กินนี่ล่ะ
เนาะ ปลาบ่ได้เนาะ
บ่ได้ ปลาน้ำลง น้ำ
เลยบ่ลงพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปซิดเบ็ดก็เลยบ่ได้ปลาเลย เลยบ่ลงซ้ำ คลิปก็ได้ เด้แต่กินครับนี่
ผัด มันก้อยแล้วก็นั่นแล้วกินครับ กินแจ่วกับแจ่วกันแล้ว บัดนี้สิเอามาเฮ็ดอาหารไทยๆ กินเนี่ย ผัดกะเพรา
ผัดเผ็ด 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 เออ ผัดใส่กะเพราเนาะ ใบกะเพรา
ผัดเผ็ดกะเพรา
เข้าท่าอยู่หั่นเนาะ ใส่กับข้าวเจ้าบัดนี้เนาะ
หุงข้าวเจ้า
โอ้ย ข้าวเจ้าข้าวสวยพี่น้องเอ้ย สิแม่นมันคัก กินสองคนเฮานี่นะมื้อนี้เนาะ
เออ
คนเพื่อก็
จักมันสอง จักมันเท่าไหร่แล้วยัง
บ่ คนมันเขาเจ้ากรีดยางมื้อนี้มันอากาศดีเด้ป๋า เออ พี่น้อง
เออ
เออ บรรยากาศมันท้องฟ้าแจ่มใสเด้ มันตอนเช้ามันจักมีฝนนะครับ มันก็เลยไปกรีดแล้วยางตอนนี้ช่วงค่ำเนี่ยครับนี่ อากาศเย็นแล้วก็เริ่มออกแล้ว ยางก็ได้
กรีดลัดดึกบ่ได้ เช้าบ่ได้เด้
บ่ได้ ตี 3 ตี 2 ตี 3 เริ่มแล้วฝน
ฝนจะค่ำแล้วเนี่ย
ได้เล่นหลายคนเลยเนาะ ออกกำลังกายลัด เช้าบ่ได้ บ่ไหวเด้เนาะ เมื่อยเด้ เออ ได้การ มีแต่หน่วยเยอะๆ เลยหอยเจ้านี่เนาะป้าเนาะ
โอ้ เรื่องของนี่ไงเนาะ มันฟูอยู่เนาะ
อ๋อ
มันแคม แคม
ห้วยเนาะ แคมน้ำห้วยมันสิใหญ่กว่าน้ำห้วยนาเนาะ
เออ
น้ำห้วยนามันเพิ่งขึ้นมาหว่างนึงนี่เนาะ หว่างเกิดหว่างนึงนี่เนาะ
หว่างใดนี่
อันนี้มันธรรมชาติมันอยู่หั้นอยู่ตลอดเวลาเนาะ อยู่น้ำห้วยเนาะ บ่มีเพิ่นกินปานเลยเนาะ บ่แต่คนก็บ่ได้ไปเอา
อยากเอาง่ายก็มันอยากดูนี่ ก้านเอาย่ำขึ้นพี่น้องเอ้ย หอย
มันขึ้นเนาะ
ก้าน เออ ขึ้น โอ้ย ฟูออกลงล่างมันจะ
จับคู่กันเนาะ
เอาสำบาย จับเอา จับเอาโลด ย่ำขึ้น ก้านหอยเขาเอิ้น ผู้ใดดูไปเอาโลด เอามาให้ขายก็ได้ แกะขาย
ซ้ำนี้ประมาณ 40 50 บ่ปานนี่
เออ ก็พูดแล้ว
เนาะ
คันแกะเรียบร้อยแล้วมันก็พูดแล้ว เนี่ยแกะให้เรียบร้อยแล้ว ต้มมา
เอาเบิ่งวิธีการตอนเฮ็ดพู้นแหละเนาะ ป้าเนาะ
ครับ ใช่แล้ว แล้วมันก็สิไปเฮ็ดละบัดนี้
อ้าว ได้เวลาแล้วป๋าบัดนี้
ครับ
เวลาลง มีแต่ได้เครื่องปรุงป๋า
นี่
กระเทียมก่อนเนาะ เจียวกระเทียมก่อนเนาะ ครับ
กระเทียมมันหอม พริกแกง
พริกแกง นี่ ก็เลือกผักด้วยซั่น
นี่ นี่ เออ
เอ้า ทางไหนล่ะ ว้าย
ล้างไว้ใส่แล้วบางอย่างนี่ นี่ นี่ นี่
โอ้โห อยู่นี่เนาะ กะเพราใบมะกรูดพร้อมมา
เออ กะเพราใบมะกรูด นี่
ผัดหอยหัวหน้า เปลี่ยนแนว เปลี่ยนแนว คนเอามาขายให้ซื้อ อันนี้ป้าต้อยเราไปงมมานี่ เนาะป้าเนาะ ป้าต้อยแล้วเพิ่นไปจัดมาแต่พู้นเพิ่นไปอันตึกปลาบ่ได้ก็เลยเอาอัน เออ มันก็มีแนวเดียวแล้วเนาะป้าเนาะ
หากินง่ายดอกยามนี่หอย
มันแนวมันไปบ่ได้นี่แหละเนาะ ไปกินแนวมันแล่นหนีบ่ได้เด้ป้าเด้ อันนี้มันบ่ไปก็เลยเด้อันนี้
พ่อเอารสดีซองน้อยมาจากอันนี้ รสดี รสดี เออ
บรรเลงแล้วเนาะ บัดนี้ป๋าบรรเลงแล้วครับ นี่สุดยอดเลย โอ้ย กลิ่นหอมปานนี้แต่น่าแซ่บพี่น้องเอ้ย ยังเคยได้กินนำกันเด้เนาะพี่น้องเอ้ย คักแท้ๆ เฒ่าห่านี่ก็ได้เฮ็ดง่ายๆ แซ่บจนอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นเลยเด้เจ้าของซองนี่ป๋า บ่ไหวเด้
ดีกว่าจ่อยตัว
เออ ไปเข้าร้านอันนั้นก็เจ้าได้ว่าได้ลดหุ่นเด้ ก็เจ้าบอก ไปร้านคิตตี้ท่าอุเทนน่ะ เออ ไปบ่ได้คาท้องเฮ้ย เออ คาพุงก็เจ้าบอกว่าลดเด้อ เพิ่นว่า เออ ลดสิเด้อ เฮ็ดง่ายแซ่บปานนี้ว่ะ เออ ตัวสีสันน่ะ โอ้ย ใบมะกรูดเข้าไปอีก เจียวกระเทียมก่อนเนาะ ใส่เครื่องปรุงเข้าไปบัดนี้เนาะ หมากพริก หมากตะเลือตำเข้าไป
พริกแกง
พริกแกงเข้าไป
เสริมพริกแห้ง มันเผ็ดจักหน่อย รสชาติ
เอาซิม ซิม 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 มาติโต บ่แซ่บก็ว่าแซ่บเลยเนาะ คันผู้เจ้าเฮ็ดเนาะ แม่นบ่
ได้การ ได้การ
เออ ได้การโลดแหละ คันผู้เจ้าเฮ็ดเนาะ เพิ่นไปเว้าว่าบ่เป็นตาเด้ บ่มีดอก <laughs> ฟังเสียงพี่น้อง พูดล่ะ
รสดีหน่อย
โอ้โห ขอบคุณครับ มันเข้าท่า เบิ่งตอนตักพุ้นละ บัดนี้เบิ่งตอนตักพี่น้อง เอาป๋า เรียบร้อยแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ เรียบร้อย ตัก
คักแท้ๆ เจ้านี่เนาะ
มันซิมเพิลแล้วก็ตักของแท้แล้วบัดนี้ ไปกินข้าวก็กิน บ่ได้แก้อะไรก็แก้ พี่น้อง
เออ ปิดแฟลชก่อนพี่น้อง ให้มันแจ้งเสื้อกันกับแจ้งเนาะ
เอาพี่น้อง มึงเอาเลย มาเลย
ขนาดเนาะ
เชิญ เชิญ เชิญ
เอาไว้ก๊อกสองก๊อกสามนะแม่ป้าก็ได้ โอ้ย ไว้ก๊อก เชิญ ก๊อก ก๊อก เอ้ย ก๊อกสุดท้าย เอ้ย ผู้ใดยอด ยอด อ่ะ ซิมเบิ่งครับพี่น้องเพิ่นเบิ่งดูมันแซ่บบ่ดีหรอ บ่แม่นตัว
เอาไว้ก่อน ไว้ก่อน
เออ เท่านี้ก็ได้แหวง เพิ่นก็ว่าแซ่บแซ่บละพะเนตผู้เดียว เอาเพิ่นบ่แหวงซิมมึงดู บางทีมันแซ่บน่ะแหวงน้ำนี่นะ ทำเมินเนาะ
น้ำนี้แซ่บเด้
เออ คำกินอันนี้เข้าไปแล้วแม่ ป้าเอานะ ป้าจะบุกนะ
มันก็ซิมดีนะ
ซิมบ่
เฮ็ดแล้วก็ซิมดีแหละ
สุดยอดอีหลีเจ้านี่เนาะ บ่ธรรมดาเนาะ
ซิมก่อน ซิมก่อนพี่น้อง
ซิมแล้วกินอีหลีเลยแหละป๋า
เออ ซิม
หมดเมืองมันเท่านั้นเนาะ กินกับข้าวเจ้าแล้วเบิดเท่านั้นเนาะ
ผัด พี่น้องเอ้ย
มันจะคือกันเนี่ยกินกับข้าว
โอ้ย ข้าวเหนียวมันมาตุ้ยมึงเนี่ยเนาะ
เออ บ่เข้าปานใดเด้อ ข้าวเหนียวนี่ต้องเป็นก้อยเนาะ
พี่น้อง เอา พี่น้อง
มาแบบภูเขากันนี่นะติ
เข้าอยู่หั่น
คักคือเก่าเลยพี่น้องนะ
คักแล้วคำผู้เจ้าเฮ็ดเนาะ คำผู้อื่นเนี่ยก็ว่าบ่เป็นตากิน เค็มว่ะ
โอ้ จักแล้ว
เออ ว่ามันแซ่บอีหลีเหรอ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่ เออ เจ้าตั๋วข้อยเด้ เอาแซ่บข้อยปิดคลิปเด้
เออ
เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ละซั่น
ปิดซะ ปิดซะ
เออ เอา พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะป้าเนาะ
ครับ ครับ
ไว้มื้อๆ เพิ่นละมีแต่เลยแซ่บๆ ก็มาปันพี่น้องเบิ่งเด้
เป็นกำลังใจให้นะพี่น้อง
เออ กองแซ่บหมดก่อนเด้ พันตั๋วเฮาก็บ่จักแหวง แต่ว่า เอา เดี๋ยวคลิปที่ 2 พุ่นละ ที่ 3 พุ่นละ จั่งเว้าปันฟังเด้อว่ามันแซ่บบ่แซ่บก้อยหอย คือว่าได้ความทิมบ่ คือว่าสิเด้อ แล้วจะมีเห็นให้เบิ่งอีก
สิไปสมัครเป็นพ่อครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่นี่
พุ้นน่ะ เขาก็รับแล้ว
มีแต่แม่ครัวสองคน เอาผู้ชายบัดนี้พ่อครัว
เออ ได้แล้ว รับแล้ว
ไปนั่งว่าว่ะ
ข้อยจั่งไปเป็นคอนวอย ครับ กับไอ้ปอหั่น
นั่งเทื่อเดี๋ยวผู้สาวแม่ครัว
เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะ จะได้เมียได้ยินมันเป็นเรื่อง ไป เอาคำนี้นะ เอาส่ำนี้นะ เออ
จังหน่อยก็กิ้งมา เดี๋ยวเอิ้นตัวไปให้เลย
เออ ลงคลิปไป โอ้ย ตายได้เมีย เอาส่ำนี้นะครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อนพี่น้อง เอาส่ำนี้ล่ะ มาเซิร์นๆ นะพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ
ให้กำลังใจกันแน่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ อิหยังก็กดให้เบิดเลยล่ะ ให้มันเป็นกำลังใจนะ มีหยังก็สิมาเฮ็ดให้เบิ่งกันล่ะพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ยุติไว้เพียงแค่นี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ